ครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสำคัญนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องของมาตรฐานของสายไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ผู้ดูแลระบบนะครับหรือผู้จะติดตั้งนะครับต้องอทราบนะครับในส่วนของมาตรฐานนะครับ ซึ่งซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของมาตรฐานของสายไฟนะครับของของการใช้งานในปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับมาตรฐานสายไฟนะครับที่เราใช้ฉบับฉบับล่าสุดก็คือจะเป็นมก สิบเอ็ดขีดสองห้าห้าสาม นะครับซึ่งก็จะมีโค้ดสีของสายไฟนะครับซึ่งทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทาง ไฟฟ้าต้องรับทราบนะครับ ซึ่งตามมาตรฐานมก ที่เขาพูดถึงนะครับก็คือสายเฟสทั้งสามเฟสนะครับมีสีดังนี้นะครับคือสายเฟสหนึ่งนะครับลายลายหนึ่งนะครับเราจะมีโค้ดก็คือสีน้ำตาล นะครับ ส่วนเฟสสองนะครับก็จะมีโค้ดเป็นสีดำนะครับส่วนเฟสสามมีโค้ดเป็นสีเทานะครับส่วนสายนิวตรอนนะครับ ตามมาตรฐานนี้ก็จะระบุไว้ก็คือเป็นสีฟ้า นะครับซึ่ง เราก็ใช้มาตรฐานนี้นะให้เป็นสากลนะครับแล้วก็เป็นปัจจุบันนะครับ ส่วนสายดินนะครับก็จะมีโค้ดเป็นสีเขียวหรือสายเป็นสีเขียวแกมเหลืองนะครับซึ่งอันนี้คือ ระบบที่เราใช้สายไฟนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราได้สังเกตนะครับในการติดตั้งสายไฟนะครับมันก็จะมีสีนะครับ ให้ให้ให้รับทราบถึงเส้นที่มีสายเฟสนะครับคือสายที่มีไฟก็คือเส้นสีน้ำตาลเส้นสีดำเส้นสีเทานะครับส่วนสายนิวตรอนก็คือสีฟ้า นะครับซึ่งถ้าเป็นเฟสเดียว เราก็อาจจะใช้เฟสแรกก็คือเฟสสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้าในการเดินสายนะครับถ้าเป็นสามเฟสเราก็ใช้ครบนะครับ น้ำตาลดำเทานะครับแล้วก็ฟ้า ซึ่งตรงนี้ทุกคนต้อง ทราบนะครับ มันก็จะช่วยในการติดตั้งให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับคนที่ maintenance หรือในการซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ก็ต้อง ติดตั้งให้ถูกต้องนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ มาตรฐานนะครับที่เขา บอกไว้นะครับเขาก็อ้างอิงมาจากของ ไอ อี ซี นะครับซึ่งสายไฟ ที่มีโค้ดนะครับก็คือสายไฟ หกศูนย์สองสองเจ็ด นะครับ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของสายไฟที่เป็นสายแกนเดียวนะครับไม่มีเปลือกนะครับตัวนำเป็นตัวนำเดี่ยวนะครับนะครับแข็งนะครับหรือตีเกลียวนะครับแรงดันไฟฟ้าที่กำหนดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับก็มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า square มิลจนถึง สี่ร้อย square มิลนะครับก็เป็นการ ใช้งานโดยทั่วไปนะครับเดินในช่องเดินสายก็ได้นะครับหรือ แต่ต้องป้องกันน้ำเข้านะครับช่องเดินสายนะครับอันนี้ก็ห้ามร้อยท่อฝังดินนะครับหรือฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับซึ่งโดยทั่วไปสายไฟชนิดนี้ก็คือสายไฟที่เราคุ้นเคยก็คือ ที เอช ดับเบิลยู นะครับสายไฟ ที เอช ดับเบิลยู นะครับก็อยู่ในในสายไฟ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ส่วนสายไฟ หกศูนย์สองสองเจ็ด นะครับ ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ นะครับตรงนี้ลักษณะก็จะมีมีเปลือกนะครับแต่มีหรือไม่มีสายดินนะครับตัวนำตีเกลียวนะครับตีเกลียวนะครับแล้วก็มีแรงดันไฟฟ้าที่ใช้ก็คือ สามร้อยทับห้าร้อยโวลต์นะครับก็มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า square มิลจนถึง สามสิบห้า square มิล นะครับอันนี้ก็ใช้งานทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับเดินในช่องเดินสายและต้องป้องกันน้ำเข้านะครับช่องเดินสายด้วยนะครับวางบนรางเคเบิลนะครับแล้วก็ห้ามร้อยท่อฝังดินนะครับหรือหาฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ นะครับอ่าเป็นสายหลายคอนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสาย ไอ อี ซี ห้าสิบสาม นะครับอ่าอันนี้ก็มีลักษณะสายหลายแกนมีเปลือกนะครับมีหรือไม่มีสายดินนะเช่นเดียวกันนะครับอ่าเป็นตัวนำฝอยนะครับอ่าสามารถอ่อนอ่ามันสามารถเป็น flexible ได้นะครับแรงดันไฟฟ้าที่กำหนดก็คือ สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์นะครับมีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า square มิลจนถึง สองจุดห้า square มิลนะครับอันนี้ก็ ลักษณะการใช้งานก็เป็นสถานที่แห้งนะครับหรือสถานที่เปียกได้นะครับ ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป นะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มสาย ไอ อี ซี ห้าสิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มสาย วี เอ เอฟ นะครับหรือ วี เอ เอฟ เทียบกับ ground นะครับ วี เอฟ จี ก็คือ ground ลักษณะสายตรงนี้ก็คือจะเป็นสองแกนนะครับแล้วก็ มีมีสองแกนมีสายดินมีเปลือกตัวนำเดี่ยวแข็งนะครับ หรือตีเกลียวก็ได้แรงดันไฟฟ้าที่กำหนดก็คือ สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์นะครับมีขนาดตั้งแต่หนึ่ง square มิลจนถึง สิบหก square มิลนะครับอันนี้ก็คือสาย วี เอ เอฟ ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกันที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสายสำหรับตีกิ๊บนะครับตีกิ๊บเดินเกาะผนังนะครับเดินในช่องเดินสายนะครับห้ามร้อยท่อนะครับสายชนิดนี้แล้วก็ห้ามเดินร้อยท่อฝังดินนะครับแล้วก็ฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย วี เอ เอฟ นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย อีก สายหนึ่งนะครับที่ที่ ที่อยู่ในหมวดนี้ก็คืออยู่ในสาย เอ็น วาย วาย นะครับแล้วก็ เอ็น วาย วาย ขีด จี นะครับอันนี้ก็ลักษณะเป็นสายแกนเดียวหลายแกนนะครับแล้วก็มี มีสามารถที่จะฝังดินได้โดยตรงนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวนำเดี่ยวแข็งนะครับหรือตีเกลียวแรงดันไฟฟ้าที่กำหนดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับการใช้งานก็ทั่วไปนะครับวางบนรางเคเบิลได้ นะครับสามารถที่จะเดินร้อยท่อฝังดินแล้วก็ฝังดินโดยตรงได้ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายขนาดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีฉนวนที่หนาขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายพวก เอ็น วาย วาย นะ อันนี้ก็เป็นสาย วี ซี ที นะครับก็ มีลักษณะสายแกนเดียวหลายแกนนะครับมีหลายแกนมีสายดินมีเปลือกนะครับตัวนำก็จะเป็นตัวนำฝอย นะครับแล้วก็มีแรงดันที่กำหนดก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับโวลต์นะครับการใช้งานก็ทั่วไปครับอันนี้ก็ใช้ต่อกับ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับวางบนรางเคเบิลนะครับเดินร้อยท่อฝังดินได้หรือฝังดินโดยตรงได้ อันนี้ก็ เราก็จะคุ้นเคยกันซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็ใช้พวกในปลั๊กปลั๊กพ่วงอะไรพวกนี้นะครับสำหรับการเดินสายซึ่ง วี ซี ที ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายนะครับ